สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
ในที่สุดรัฐสภาก็เลื่อนการประชุมเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญออกไปเป็นสัปดาห์หน้าค่ะ จริงๆก่อนหน้านี้ทางฝ่ายค้านพยายามที่จะขอให้มีการถอนมีการเลื่อนการประชุมออกไป
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ แต่สุดท้ายพอเกิดกรณีแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงที่อินโด เตือนว่าจะมีสึนามิก็เลื่อนการประชุมไป
ไม่กี่นาทีทางฝ่ายรัฐบาลก็ยอม
ค่ะแต่ทีนี้ในส่วนเรื่องเลื่อนเวลาที่สำคัญเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเลื่อนจากสัปดาห์นี้ไปเป็นสัปดาห์หน้ามาเริ่มพิจารณาใหม่ยังไงซะทางรัฐบาลก็จะต้องทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเสร็จเรียบร้อยในสมัยประชุมนี้
ครับผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะว่ามันเป็นเงื่อนมันมีเงื่อนไขที่มาเกี่ยวพันกับการที่รัฐบาลจะออกพรบปรองดองด้วยนะฮะ
ก็คือเรื่องการนิรโทษแหละ
อ่าก็พูดง่ายๆคือเป็นพรบที่เกี่ยวกับการนิรโทษกรรม
ค่ะ
การนิรโทษกรรม อ่าก็ต้องเกี่ยวพันกับคตสนะครับการที่จะยกเลิกคตสเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่เราคุยกันหลายครั้งการที่ยกเลิกคตสได้เนี่ยต้องแก้รัฐธรรมนูญ
มาผ่านที่รัฐธรรมนูญอีก
เพราะฉะนั้นรัฐบาลคงไม่อยากให้การแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ยมันล่าช้าออกไปมากนักนะครับ พยายามให้เสร็จภายในสมัยนี้แล้วก็คิดกันง่ายๆว่าสิบเดือนหลังจากที่ ผ่านวาระ
รัฐสภา
ผ่านรัฐสภาออกมาเนี่ยฮะก็จะกินเวลาประมาณสิบเดือน ถึงจะมีรัฐธรรมนูญใหม่
อันนั้นก็คือมีสสรไปร่างไป
มีร่างมีประชามติแล้วเนี่ยสิบเดือนนะครับพอพอมีรัฐธรรมนูญใหม่ปุ๊บเนี่ยทางรัฐบาลถึงจะสามารถออกพรบปรองดองได้
ค่ะ
ถ้าเกี่ยวกับการอภัยโทษการนิรโทษกรรม
ย้อนเรื่องระยะเวลานิดนึงคือเรื่องปิดสมัยประชุมเนี่ยเราบอกว่ายังไงเขาต้องทำให้เสร็จสมัยประชุมนี้เป็นโชคดีของรัฐบาลที่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าขอขยายเวลาสมัยประชุมออกไปแต่รัฐบาลใช่ไม่ได้กำหนดว่าจะปิดเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องขยับไปเป็นสัปดาห์หน้า
ก็ไม่มีผลอะไรนะไม่ไม่อย่างนั้นจะยุ่งมากเลยเพราะว่า หลังจากที่ร่างแก้รัฐธรรมนูญผ่านวาระสองแล้วเนี่ยต้องรออีกสิบห้าวัน
ค่ะใช่
ครับมันจะมีเงื่อนไขตรงนี้อยู่ถ้ารัฐบาลไปกำหนดว่า สมัยวาระนี้จะปิดลงเมื่อไหร่เนี่ยจะมีปัญหามากแต่นี่รัฐบาลโชคดีที่บอกว่า สมัยนี้เนี่ยยืดออกไปอย่างไม่มีกำหนด
รัฐบาลก็คงรู้ รู้จักประชาธิปัตย์มากขึ้นคือรู้จักดีนั่นแหละถึงต้องกำหนดวันปิดสมัยประชุมไม่ได้เพราะว่าประชาธิปัตย์เขามีฝีมือมากในการเล่นเกมยื้อ
ไม่งั้นถ้าเกิดว่าจะต้องไปผ่านร่างรัฐแก้รัฐธรรมนูญในสมัยหน้าเนี่ยจะยุ่งมากเลยเพราะว่าสมัยประชุมหน้าเนี่ยเริ่ม เดือนสิงหาคมนะฮะถ้าผ่านได้เลยที่สุดเดือนสิงหาคมเนี่ยก็นับอีกสิบเดือนแล้วกันว่า ประเทศไทยจะมีรัฐธรรมนูญใหม่ใช้เมื่อไหร่นับจากเดือนสิงหาไปอีกสิบเดือนซึ่ง หมายความว่ารัฐบาลจะออกพรบปรองดองหรือพรบนิรโทษกรรมเนี่ยต้องรอจากนับจากเดือนสิงหาคมไปอีกสิบเดือน
ที่คุณตุลสถิตนับสิบเดือนเนี่ยหมายถึงว่าเป็นไปอย่างราบรื่นด้วยนะคะ
ใช่ครับการเลือกตั้งเป็นไปอย่างราบรื่นนะฮะการทำงานของสสรเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงในช่วงที่มีการรณรงค์ให้มีประชามติ
ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเกิดไปสะดุดตรงไหนเนี่ย
มันก็จะช้าไปอีกหรือก็ เกิดอะไรที่เราไม่สามารถที่จะเดาคาดเดาได้
ขึ้นอยู่กับว่าจะ
ครับ
อาจจะมีขนาดเบาๆไปจนถึงรุนแรงมากขึ้นมีการ
เพราะว่า
กัน
ปัจจัยหลักเลยก็คือเรื่องคตสเรื่องมาตราสามศูนย์เก้าของรัฐธรรมนูญปัจจุบันนี้เอง
ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญก็ยังเป็นหนังเรื่องยาวที่จะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ